ชิบหายแล้วเพนมันจะเอาเราคาป้อมไปนี่ฮะ ดาวบอดไปซะ ใครมาโอเค อ้าวสวยไอ้เหี้ยมาหลอดกู รั่วเลย ขอกลาง
What the hell
ดีกว่า กลางไม่ได้เล่นเมจนานแล้ว ไม่ขอครับไม่ขอ
สุดหล่อขออะไรมาหน่อยครับ
ไอเดนขอไปดิ
ไม่ขอครับ
ไม่ขอ
<laughs> เดี๋ยวก็ไม่ก็มีคนขอให้มันไม่อยากให้ป่าเปิดหรอก
จัดไปลงอีนิด เพย์สกิลอัลติเมทหล่อยังวะ
ไหนวะ
ไม่เห็นเหรอเพย์นะอัลติเมทอะ
skin โคตรคนจีนเลย
ปุ๊บ โอ้โห
ต่อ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 
สวย เดนสวย
ต่อต่อต่อ ไม่โดนไม่โดนนะมาไม่โดน
พี่ต้องการอะไรจากสังคม
โอ้ช่วยเคลียร์แล้วก็เดี๋ยวแดงไปดูแดงแป๊บนึง
สวย
เฮ้ย ชิ้นแม่งเห็นเป็นตัวละครขี้โกงก็กดไม่หยุดนะ ไอ้ตีมี่เนี่ยจริงๆตีมี่ไปช่วยฟาร์มป่าน่าจะดีกว่าปะตีมี่ทีมมัน
เออที่ ใช่ดีกว่า
อ๋อนี่ไงมันมาช่วยละ
แย่งป่า
เออเนี่ยพยายามแย่ง
ไปละไปเอากลางก่อน เดี๋ยวไม่มีตังค์ มาช่วยแล้วครับ มาช่วยแล้วครับอ้วน อ้าว skill หนึ่งว่าโอ้ยชิบหายแดนตายนะโอเคตาย
อ่า ไม่น่าเลยกลายเป็นโยนแล้ว
ช่วยไม่ได้วะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ เป็นไร
ชิวๆหรือเปล่าวะ
จิวอย่าไปโกงอย่าไปเครียด ไม่คิดว่าแวร์มันจะเล่นสุดไง แวร์มันไม่เล่นสุดเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไร
รอแวนเกิดอ่ะเออกลางเกมแวนก็เกิดแล้ว
แวร์มัน ไม่กล้าได้กล้าเสียงไงเมื่อกี้
เฮ้ยเดินไปตรงนั้นเดี๋ยวลึกเกินไป เพนพุ่งมาไส้แตก ดับเบิลพิซ
ถ้าเมื่อกี้แวนก็ได้กล้าเสียน่าจะได้2ตัวเลยแต่ไม่เป็นไรหรอก
ชิบหายละมุมนี้ไม่ค่อย <laughs> มุมนี้อันตรายเลยว่ะ
มุมนี้แม่ง
แบบเพนมาแบบ
แพ้ไฟแน่เลยว่ะ
สวยอะ
เอามีอันดีก่อน
ชิบหายเพนหลังเพนหลัง
นั่นไง
สวย โอ้ชิดชิดชิดตีตี อือ
เออ
อือ
ตีมันตีมันนะกูแทงให้สุดแล้วไม่ได้อีกก็
อือสวย โอเค
ลบเกมทิ้งไปเออแค่นั้นเอง
<laughs> เกือบไปละ
ก็แค่เข้าตามน้องแวนเนี่ย แวนแค่เชื่อใจแล้วก็ตามก็พอเนี่ยมันไปแวนมึงมันมี3ตัวแล้วยังไง
โอ้ บน ถอยก่อนก็ได้เบน
โอเคนี่
เพนอยู่กลาง อ้าว ไม่ถอยก็เงี้ย
อันนี้แวนมันถอยช้าแล้วกูก็ต้องเริ่มมาตายแทนมัน ไอ้สารยามเอ้ย
ฝากเคลียร์กลางด้วยครับ
แค่เล่น อันนี้เล่นปกติแล้วนะ เป็นแท้งที่รักษาชีวิตตัวเองละ ไม่สนใจ
โอ้
carry ละ
เยอะเยอะ
โอเคไหมพอมดปล่อย carry ตายไป
ไหวแล้ว
ไม่อยากตายไงเดี๋ยวแบกไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่จะขาป้อมไปแล้วเรากลับนะ
เอาเลยเอาเลย
กลางยังไม่ได้เคลียร์เลยเคลียร์
แล้วมึงอะไรเนี่ย
ระวังด้วย
ถอยตาย ถอยถอยถอย
ปีกละ ถอยแดนถอย โอเคถอยไม่ได้แล้ว สวยอยู่ได้ตัวหนึ่ง
ไม่แล้วมันไม่ยอมถอยไงเห็นปะดูดิมันห้าวอะไรก็ไม่รู้ติ๊กถอยตั้งนานแล้วเนี่ย
ปล่อยเลยก็ได้แดน
ตั้งแต่อยู่ในพุ่มป่าทางซ้ายอ่ะ เนื้อมันต้องปล่อยจริงๆอ่ะตัวเนี้ย เมื่อกี้เดนต้องเลขไงเดนเห็นนั่นเลขได้เดนก็เลยเลขดีกว่า
ไหนมาซี่เทียวนะ เฮ้ย เอาไอ้สิ้นซาก
โอ้ยมึงบอก
เฮ้ย
ว่าเดี๋ยวกันกลางให้ก็ได้
สวยโอเคเกือบตาย ชิบหายแล้วเพมันเอาเราคาป้อมไปนี่ ดาวบอดไปซะ ใครมาโอเค อ้าวสวยไอ้เหี้ยมาหลอดกู รั่วเลย ไอ้เหี้ยอย่างฮาเลยแดน
แล้วมันมาหลอดเลยอ่ะมาหลอดมาตายเลยเหรอ
เมื่อกี้ มันว่ามาแล้วเพลันติพอดีอ่ะแบบหวานเจี๊ยบอ่ะ มาช่วยแล้วครับ มาสวยแดนสวยสวย
นี่ไงสารยามเอ้ยพวกกระจอก
เคลียร์กลางเลย
โอเคนั้น เล่นคนเดียวยิ่งดีกว่ากูเล่นกับแวนอีก
ไอ้เหี้ยอย่างฮามาหลอด กลางไหวไหมเนี่ย โอเค
ไปแล้วโอ้ แต่ละตัว สุดยอดเลยแป๊บนึงนะ
ปุ้ม โดนไหมวะสวยมาหลอดโอเคได้อยู่ ไปล่ามาหลอดเร็ว
รับไงอ่ะ มันรอดอยู่เนี่ยแต่รับยังไงวะ โอ้เห็นไหมท้ายที่สุดมันก็ต้องตายอยู่ดี
บวก เออชิต
ไหวโปรโมทไหวไหวตีมไป
เราไม่มีตีหมายถึงแบบไม่มีมานา
ไม่มีอันตีก็ไม่เป็นไรเราตีมันเนี่ยตีธรรมดาติดตัวสด
กลับละกลับละไม่อยู่ละเอาว่ะแดนเงินแดน 4,000 เนี่ย <laughs> นี่ขนาดเป็นโลมแล้วเนี่ยฆ่ากี่ตัวแล้วเนี่ย5
แน่นอนด้วย
ตัวโอ้โหเยอะกว่ากูอีก
แบบ ไม่รอเพื่อนอ่ะ แบบคีเห็นคีใช่ปะไม่รอเพราะว่าเพื่อนคือตัวถ่วง
อุ้ยชิบหายปล่อยบนเกงกีไหมเนี่ย ฮิวก่อน เลียนาน่าจะกลับนะ โอเคมันไม่กลับเว้ย โอ้ เจ็บนะครับ
เพราะมันช่วยตีไอ้นกอ้วน
ได้ ไปโซนไหมเวนตีดาร์กอะ
ไปมันไปเดี๋ยวมันก็ได้อยู่ดีเห็นปะ
โอเคได้อยู่ แต่เลือดเดี๋ยวค่อยออกแล้วกันนะตัวมันมีตัวดูเลือดไม่กี่ตัว
มีทาจิตัวหนึ่ง ที่แรงๆเลยดูดเลือด
ปุ้ม
แต่มันตายเร็วเหมือนกันอ่ะทาจิอ่ะ
โอ้ โอ้เดนยกได้นะตายแล้ว
ยกไม่ได้เดี๋ยวมันดูเหมือน skill ดูเหมือนยกได้แต่มันก็ยกไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ตุ้ม
เอ้ยแล้วคลิปมึงไม่เข้าเวลา
โอเคไม่เข้า ที่ผ่านละ ป่ามอยู่ไหนวะเนี่ยกลัวป่าพุ่งมามากเลยอะ
เดี๋ยวมันก็พุ่งมาไม่เป็นไรผมไม่ต้องกวงป่ามัน skill damage ทำอะไรไม่ได้ละ
ถอยไหมคลิปเหลือเลือดได้คลิปเหลือนิดเดียวละ
แม่ตีโง่ๆเนี่ย ตีแล้วกันเฉยเนี่ย พอแล้วน้องไป
ไประบาย เวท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 
ป่ามามันไม่มี damage ulti กับท่าสองอะ damage มันหายเพราะว่าเดนเอาโล่มาเอามาแก้ pain
อยากได้ฟ้าจังเลยนะ มีไหมเนี่ย
ยกเว้นเดนจะกดโล่ไปก่อนนะ แล้วมันมาหลอดมันบางไงวะ
ไม่รู้ดิ
มันออกอะไรวะมันอ๋อมันออก damage ลวด
ล่างเดี๋ยวไปเคลียร์ล่างนะ
ไปเอา dark กันดีกว่าผมหมดเคลียร์ dark กันเลยแต่ว่า
เอ้ยมาหลอดไปละไม่ไปดีกว่า โซนกับเพื่อนดีกว่า แดนเพนมันจะเข้าบับแดงอะ
เออถอยเลยถอยเลย ไม่ชอบเทวนามันแรงอ่ะ
พุ่งเข้าไปได้ไหมอันตีพุ่งเข้าไป
เนี่ยกำลังจะพุ่งเข้าไปแต่ว่าเหลี่ยมมันก่อนเหลี่ยมมันก่อนเก็บ stack ก่อนอ่ะแล้วค่อยๆพุ่งเข้าไปอ่ะ
ระวังพุ่งโอเค แดนไหวไหมเนี่ย พุ่งไม้ เฮ้ย อันตีว่าวได้อยู่สวย
ไม่ไหวแดงก็ไม่ใช่แทงค์ละ โอ้โห
โอ้ยมือวาย สวย
ปล่อยมันไปเลยนะมันให้มันดันป้อมมันไป หรือเปล่า
ไม่โอเคโอเคเพื่อนเราไปได้อยู่เฮ้ยคลิปจะหมดว่ะแดนต้องแทงปะ
ไม่นี่ไงเห็นปะเพื่อนเคลียร์ได้
เดี๋ยวเราแทงอีก สวย
ไม่ได้แล้วได้แล้ว แค่นี้ก็พอเนี่ย เอาอีกเอาอีก
ปู้ เพิงหมดละ
แทงให้คลิปนัดหนึ่งโอเค
อันตีไปแล้ว เพนน่าจะมานะ มันน่าจะกลับ
ให้มันมาให้มันมา
เฮ้ยโอ้โหแดนเยอะว่ะถอย
ไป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 
มานาเราไม่มีด้วย ถอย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  อย่าเข้าไปนะเว้ยตายนะ
มีกันเวทแล้วไอ้สารยำ โป๊กอะไรไม่หยุดเอ้ย
พุ่มไม้
โอ้ไม่โดน
โอเค
ตอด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มัน <laughs> ฟิกหนีเลยเหรอวะ
มันต้องวิ่ง ไม่รู้มันกลัวจัดเลยมันป๊อตจัด
ตกใจเอามาหลอดอันติแดนบนไปช่วยบนเลยเว้ย
ไม่ถึง
บุ้มไม่โดนบ้าเลย
แบลล่างดิ
เฮ้ยมันเข้ามางี้เลยเหรอวะ โง่นะ
บ้าอะไรหรือเปล่าน้องน้องบ้าหรือเป้ล่า
โอ แรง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  โดน
อะไรเพมันจะกระโดดวะกูไม่ได้ใช้ skill สักทีนะ
<laughs> มันออกเกมแล้วหรือเปล่า ไม่เห็นอีกเอาบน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 อยู่บน
ไปไหนวะมันป๊อตจัด ตีป้อมแม่งเลยเนี่ย
ตีป้อมตีป้อม
เอาหวานเจี๊ยบดิเอาอะไรของมันอ่ะ
สวยโอ้ กินนิ่มเลยว่ะเกมนี้
โอ้ เอาโล่มากันเพนไม่เข้าสักครั้งหนึ่ง มันน่าจะผวาตั้งแต่รอบที่แล้วที่เข้ามามั้ง
เดี๋ยวยังไม่ได้ออกทอยเลยเนี่ย
ตีใครไม่เข้ายังไม่ได้ออกทอยเลย
เออนี่ขนาดยังไม่ได้ออกทอยเลยนะ ชิวจัด
ไม่ได้ออกไกลอาย อะไรก็ไม่มันเลยเว้ยพอชนะก็ชนะง่ายเกินแบบโง่เกินอ่ะ
เพื่อนร่วมทีมเราดีได้ไงตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่ดี
ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยอย่างโง่
<laughs>